สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครับ
เอาไปให้ครูแยกเอา
สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีอ่าซึ่งด้านหน้านี้ก็จะมีเด็กๆนักเรียนนะครับ ที่มารอตอน อ่าที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นครับ โรงเรียนจะอยู่ฝั่งขวามือ นะครับ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นขึ้นเนินนะครับเนาะ มีเนินสูงเนินต่ำนะครับ นักเรียนน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าหมู่บ้านไม่ใหญ่หมู่บ้านเล็กๆครับ
ห้าสิบห้ากิโลตามาแล้ว
อ่าอำเภอนาแห้วห้าสิบห้าอำเภอด่านซ้ายแปดสิบเก้ากิโล นะครับ อ๋อเป็นโรงเรียน อ่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครับบ้านนุชเทียนครับเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ตรงลูกตรงๆเลยบ่ต้องก้มนะลูกตาปวดหลังเนาะ
เด็กๆที่โรงเรียน
สาธุ
สาธุครับ
สาธุ
มีนักเรียนกี่คนครับคุณครู
นักเรียนสี่สิบแปดค่ะ
สี่สิบแปดคนเนาะครับผมขอบคุณครับ
นับเลย
นักเรียนสี่สิบแปดคนนะครับคุณครูบอก
สาธุสิลูกสาธุ
เป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
อาจารย์รับรับขนมได้ครับขนมเด็กน้ำได้
รับแทนทุกคน
รับแทนเลยแล้วก็เอาให้ทางโรงเรียนไปจัดการ
อ่ะ ให้คุณครูแจกเนาะ
รับเลย
อ่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนุชเทียน นะครับอ่า สาธุครับผม ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่คุณครูเพราะแถวนี้หมู่บ้านจะน้อยบางที่ก็ได้เยอะครับ อ่าก็แจกเท่าที่ได้ <laughs> ครับผมนะครับนี่
ลูกใส่รองเท้าแล้ว
เด็กๆจะได้ขนมเด้อเด็ก
ลูกใส่รองเท้าแล้วใส่รองเท้าเลยนะอะไรอย่าเพิ่งไปลูก
ๆอ่า
มาลูกมา
อะไร
ครูเข้าไปห้องนะ
เดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวรอ
อ่า
อ่ะมอบเลยเสริม อ่ะช่วยกันลูกเอาเข้าห้องเรียนเด้อ
อ่าไป เดี๋ยวไปแจกกันเนาะเดี๋ยวไปแจกกัน
ให้แล้วนะ
นะครับนี่ ขอบคุณครับ
ครับโตขึ้นมาเป็นเจ้าคนนายคนนะ
ไปเดินแถวขึ้นไปเลยค่ะนักเรียน เดินขึ้นโรงเรียนเลย
อ่า
อะไร รอพี่ๆก่อนให้พี่ฝั่งนี้ไปก่อนนะคะอารันต้องต่อแถวตามคิวนะลูก
อ่ะ <laughs> คุณครูปปไหนนี่คุณครู
มีอนุบาลค่ะอันนี้อนุบาล
อ๋อ
ปหนึ่งอนุบาลถึงปหก
อ๋อ
พอดีเด็กปห้าปหกไปทำฟันค่ะ
อันนี้เอาเอาลงมาแต่อนุบาล
อนุบาลถึงปสี่
ถึงปสี่อ๋อครับผมคุณครู ไปแล้วนะครับ อ่าเข้าโรงเรียนแล้วครับพี่น้องญาติธรรม โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนุนเทียนนะครับ บ้านนุนเทียนตำบล อ่า อ่าเดี๋ยวผมไม่หันกล้องขึ้นไปเนาะหลวงตาท่านกำลังฉันน้ำอยู่ด้านบน อ่าตำบลบ่อภาคนะครับอำเภอชาติการ นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับเนาะ อันนี้ผมก็กำลังเดินถอยหลัง ซึ่งหลวงตาท่านฉันน้ำอยู่นะครับเราจะไม่หันกล้องเข้าไป นะครับเนาะเป็นข้อ อ่า อ่า ข้อวัดปฏิบัติของท่านนะครับที่ท่านขอไว้ กล้วยมองไปเห็นกล้วยพอดี ให้คุณครู ตัดกล้วยสุกไปให้เด็กๆได้ทานกันนะครับเนาะ นะครับเป็นภาพบรรยากาศ นะครับแล้วก็เป็น วัดป่าภูสอยดาวทอตำบลบ่อภาค อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก ธรรมยุทธ์บ่แม่
ธรรมยุทธ์ทอทงไง
อ๋อ
แต่ปกติเขาวงเล็บอันนี้ไม่ได้วงเล็บ
ไม่ได้วงเล็บ
จ้ะ วัดป่า ธรรมยุทธ์
<laughs> พี่พุทธเนี่ย พี่พุทธบอกว่าไม่ใช่ธกสแล้วพี่พุทธนี่ก็มีมุกนะครับธรรมดาแต่ละคนเนี่ย บ้านชำนาญอะไรพี่พุทธบ้านชำนาญจุ้ยบ่ เออบ้านชำนาญจุ้ย ตำบลบ่อภาคอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก อ่าตรงนี้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ อ่าตำบล บ้านนุเทียนนะครับยายธรรมเนาะ ซึ่ง อาจจะมีเสียงหอบด้วยนะครับเนาะเพราะว่า เดินขึ้นเขาครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับเนาะ
มีไปอบรมมี อบรมโครงการ
คุณหมอที่นี่ครับ สาธารณสุข สวยอยู่สวยอยู่คุณหมอครับ ผมรีบเดินก่อนผมกลัวผมอดใจไม่ไหว <laughs> นะครับ คุณหมอว่าอยู่สองคนนะครับเนาะ ที่เหลือไปอบรมว่างั้นนะครับ ตรงไหนนะพี่พุทธ ตรงนี้ป่ะ อ๋อตรงนี้หลวงตาเคยมาพักครับมาพักจำวัดที่นี่ นี่นี่หลวงตาเคยมาพักจำวัดที่นี่ครับหลวงตาบอก ครับ มามาสามทีแล้วว่างั้นครับ อะไรพี่พุทธ ฮะ
สำนักสงฆ์นี่หลวงตาหลวงตาท่านมาพักสามครั้ง
อ๋อสามครั้งแล้ว
เป็นสำนักสงฆ์
เป็นเป็นเป็นสำนักสงฆ์บ่พี่
สำนักสงฆ์ร้าง
สำนักสงฆ์ร้าง เป็นเป็นสำนักสงฆ์ร้างหลวงตาเคยมาพักที่นี่สามรอบแล้วนะครับ ตอนธุดงค์รูปเดียวนะครับองค์เดียว นะครับตอนนั้นที่ท่านมารูปเดียวเนี่ยผมไม่เคยมานะครับ ไม่ได้ไม่ได้มากับท่าน เส้นทางเส้นนี้ผมก็เคยมากับหลวงตาแค่รอบเดียวครับนี่รอบสองครับ
เฮ้ย ไปเดียวไปไหนเดี๋ยวจะมองเจ้าของเลยฟันมองกระต่าย
ครับ
ใช่นี่หลายรอบใช่ เราใช่หลายรอบ
ครับ
ที่ห้ารอบ
อ๋อหลวงตาบอกว่าธุดงค์สี่ห้ารอบแล้วครับเส้นนี้นะครับ
ลุงตาลุงจากเชียงรายมาครับ อืม ตอนบ้านโคกมา
ท่านบอกว่าท่านธุดงค์มาสี่ห้ารอบแล้ว
อ่ายกขึ้นเลยเนาะ
เส้นนี้นะครับเนาะ
นั่งตัวตรงๆเนอะ
ซึ่ง ช่วงนั้นก็ยังไม่มีคนรู้จักหลวงตานะครับ
หัดลงกันทั้งหมดเลยแม่
สาธุค่ะวางเลยค่ะหลวงตา
เอาลงกันหมดเลยเอาลงกันหมดเลย
แบ่งเป็นสิริมงคลได้ค่ะ
เออผ้านี่ถวายไหมครับ
แบ่งน้ำไปเป็นสิริมงคลได้ค่ะ
ผ้านี่ไม่ถวายเนาะ
สาธุค่ะ
อ่านี่เก็บไว้บูชาเลย
แบ่งเป็นสิริมงคล
เก็บไว้บูชาได้คุณแม่เด้อพวงมาลัยนะครับ
ของอะไรเก็บไว้บูชาเลย
อะไรไปบูชาที่บ้าน
วางน้ำไว้แล้วเก็บพวงมาลัยไว้ได้คุณพ่อเด้อ
ค่ะสาธุ
อ่าท่านบอกว่าท่านได้ธุดงค์มาสี่ห้ารอบแล้วนะครับก็น่าจะเป็น อ่า ผมก็มาสองรอบแล้วแสดงว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ท่านธุดงค์รูปเดียวนะครับท่านมาท่านธุดงค์ผ่านมาประมาณสามรอบแล้วนะครับ
ยกขึ้นเลยยกน้ำยกขึ้นเลยเอาผ้าด้วยนะครับผ้า
เส้นนี้ นะครับ ก็เป็น
เอาเก็บไว้เลยเออเก็บไว้อ่า
เส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตานะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนเนาะ ที่ผมได้ถ่ายทอดไว้ฝากพี่น้อง
คุณพ่อถอดหมวกครับเออครับผม
อ่า
สาธุค่ะ
ญาติ ญาติธรรมนะครับเนาะ
แบ่งเป็นสิริมงคลได้ค่ะวาง
ทุกคนทุกท่านเนาะผู้ที่ยังไม่รู้ไม่ทราบ
น้ำยกได้ยกขึ้นนะคุณแม่ยกคุณลูกแตกคุณแม่ไว้นะแตกแขนไว้อ่าไม่ต้องก้มเนอะ
ก็จะได้รู้ว่า เส้นทางเส้นนี้นะครับ หลวงตาท่านธุดงค์มา
เออนะครับเออ
หลายรอบแล้วนะครับ
เอ้ยหลับตาหมดเลยอ่ะ
สาธุครับผม
มีขนมให้กินอยู่
โอ้ อันนี้รุ่นจิ๋วเลยครับรุ่นเล็กครับ
เอามาอะไรเอาไปบูชาน้ำแบ่งเป็นสิริมงคลได้ค่ะ
เก็บพวงมาลัยไว้นะครับ
แจกกันค่ะคนละขวดสองขวดค่ะ
ครับ
สาธุค่ะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับญาติธรรมเนาะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆซึ่งตั้มดั้มซิ่งนี่ก็จะมี คลิปวิดีโอนะครับให้ญาติธรรมได้รับชม ตลอดนะครับตลอดเลยสตรอเบอรี่พี่
อ่าครับพ่อสตรอเบอรี่
อ่าสตรอเบอรี่นี่ นะครับก็จะมีคลิปใหม่ๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจทาง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งแล้วก็ทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสียตั้มจีนีเนาะ ผมมีคลิปวิดีโอให้ญาติธรรมได้รับชมเยอะมากครับ หกพัน วิดีโอน่าจะได้ครับติดตามได้เลยครับ อ่าอยากจะรู้การธุดงค์ ท่านธุดงค์ช่วงหกสิบสอง หกสิบสามนี่มีหมดครับนี่
ดอกเสี้ยนดอก
ดอกอะไรนี่ครับเขาเรียก
ดอกเสี้ยน
ดอกเสี้ยนป่ะคุณแม่
เสี้ยนเสี้ยน
นะครับนี่
เสี้ยน ดอกเสี้ยนดอก
ครับ
ไปเสี้ยนดอกงามขนาด
ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ
สาธุค่ะโมทนา